สมเด็จพระพุทธเจ้าว่าจะฉลอง มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้ามื้ออื่นจะเป็นมื้อหวยออกปู่เอ้ยขอโชคขอลาภขอโชคขอลาภแม่ถ้าได้บ่แม่นอย่าเว้าเด้อปู่
เออไม่โชกันหยังก็วะ เออนี่ว่าปูตาปูคือพระข้าปูพุ่มปูบุคุมเจ้าชื่อเจ้าท่านเจ้าวัดเจ้าช่องชักระบูชาเชิงไข่คือว่าคือพระโอ๊คมือลูกหลานมาหาวัดคือคือเอาเฮ็ดจังไรพอถึงได้คือได้รับได้คือได้มาถึงถึงเรียกว่ามือแล้วเบาแล้วหลายพอว่าท่านฟังบ่ทันอืมอ่ะพ่อยังเบาบ่ทันหนูเนาะ เออลูกหลานเบาจะดูเราไหมพ่อขาเบาดูไหม พ่อก็ต้องใช้เวลาจากหน่อยกูแม่งบ่อึ้งนั่งนั่งเนาะ เออขาเบาจังว่าดูเราเยอะๆมันเครื่องมันเครื่องนานได้เบาจังเลยเออลูกหลานค่ะใจตกใจก็ปูตามาไปคือปูตามาไปจังมันพักกันเบาดูจักปีแข็งนะกระดอกกระเดือกกูได้บ่ได้ยินเสียงปูตาว่าท่านว่า
ครับปู่
คือเขาปีแข็งหูจักบ่อืมมันมาเขาบอกความคนบ่ เนี่ยเนาะ ปกติบางเขาก็ว่าขวัญคนได้ยืม
ครับปู่
ยืมแห้งคักแล้วยืมกันหนีไปขายแล้วยืมเด้อ
ครับปู่
เออขั้นนี้แหละเขาบอกขวัญเราที่
ครับ
อีร่างหนักหน่อยคือกันอืมว่าจะหนีบิดนี่เขาว่าขวัญบอกอืม
<laughs>
ผู้ใดว่าขวัญปูตาจริง ไม่ได้เบาหนังหรอกอืม เบาเรื่องน้ำบักพร้าวคือคือเรื่อง อืมไม่ได้ว่าขวัญเขาได้ละยืม
ครับปู่
น้ำบักพร้าวมันหวานกับว่าหวานมันชมกับว่าชมก็ยืม
ครับ
เอาความจริงมาเว้ากันจะไปเครียดจะไปนอนกันจะของขี่ไรก็ให้เขาเว้าเด้อแม่งเบายืม
ครับปู่
กับที่ไม่คนติชมจากแม่กันจริงก็ใช้น้องอย่างเดียวจริง ชมไปแล้วก็ว่าหวานฉันจริงอันไหนก็ได้แม่งบอกอีนัง กระต่ายอืม
แม่นอยู่ปู่
แม่ไม่เรียกกระต่ายอืม
จ้าปู่
บ่แม่ว่าแต่ของขี่ข้างชักเสียชักผากก็ใช้คนน้องดิอีนังกระต่ายก็ได้อืมพอจะมาขายหน้าขายตาแล้วใช้จับผัวน่ะหลายชาติห้าตั้งเครื่องมันบ่ว่างบ่ค่ะว่าอืม จังคือจะขออ่างเนาะ ขออ่างดื้อ หรือนึกได้แล้วอ่างที่ใช่เจ้าขี้ข้าน ข้าวเขาปวดหัว ตักน้ำมาให้ได้เข้าไปบ่ได้ว่าข้าขี้ข้านนั่นว่า ใช่เพชรก็ตายก็สำคัญเด้อ เพราะว่าจะอีนั่งขาเหี่ยนเพราะปันกันเด้อพอเบิ่ง
ใส่หัว
โอ้ยจะมีใครหัวคางแน่เด้อ ว่ามันธรรมดา อีกนั่งกองกอยคือกันดีกว่า บ่แค่เอกคือกันดีกว่า หัวอย่างเดียวเขาใช่บ่แค่เอกไปจักน้ำมาที โอเคเอกคือจับมาหุ้มมาจี หัวกลางเขียหัวอยู่หัน มาหัวดิแค่ยืม
ครับปู่
มึงจะยืมมาคนใช้ว่าไปไงนะ เออจะยืมนั่นแหละแต่ว่าข้ายืมพอใส่ผมแรงหรือว่าค่ะอืมแต่ไม่ยืมก็ยืมก็ได้แล้วว่าจะยืมมา อันนั้นก็ได้ไม่ยืมเนาะอืม
ครับปู่
เออหาเบาหาเรื่องหาเล่าว่าเถอะ ยืมก็ดูคือกันนั่นแหละว่าค่ะดูเว้าว่าค่ะยืมก็ได้อืม มันก็มือดื้อคนละอย่างมันบ่ลูกเนาะอืม
ครับปู่
อ่าวันนี้ว่าเป็นการเป็นงานสักหน่อยวันนี้วันที่ชาวเก้าหมดมือหมดเวรใช่ไหม วันที่ยี่สิบเก้าพศสองห้าหกห้า ใกล้จะขึ้นปีแล้วอีพ่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ถึงไม่ดับไม่ดีขอให้ไปในปีเก่าปีใหม่ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีมัน ขอให้ลูกหลานสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยวันที่สามคือคือเมื่ออื่น
สาธุ
เมื่ออื่นก็คือวันพรุ่งนี้เนาะ
จ้า
เออไม่ว่าคนไทยไม่ว่าคนลาวไม่ว่าคนต่างด้าวหรือว่าคนต่างชาติเออพรุ่งนี้ก็สามสิบแสนแน่นอนนะลูกนะเออรับฟังเสียงปู่ตาก็ฟังได้ฟังออกเนาะพูดไทยก็ได้พูดลาวก็ได้พูดอีสานก็ได้พูดเพี้ยนเพี้ยนก็ได้พูดเนือเนืองงงงก็พอได้เนาะเออลูกหลานก็คงจะเข้าใจ เข้าใจในเสียงตามสายขององค์ปู่ตาเนาะสื่อสารให้ลูกหลานได้รับชมและรับฟังป่านทุกวันมันผ่านหนังบ่าย ป้าเขาได้ง่าไปหนาไม่บักเสียอีก
ครับปู่
เอาพ่อเอาจังคือไปพ่อคือดูเบาเถอะว่าจะอื้อนั่งหราว่าคืออยากเบาค่ะอยากเบาแน่เนาะอากาศบ่ได้เบาแล้วเห็นเบาอยู่แต่มือเก่าอยู่ผู้อื่นก็ได้พ่อกับพ่อท่านได้เบาน้ำมูจักเถื่อแม่ว่า
ปู
เออก็ขอเวลาเบาแล้วหาว่าไปพ่นน่ะ เออไปหอปูนี่ก็ได้เบาหน่อยเดียวแม่อืมเนาะ เออนอกนั้นก็มือแต่ผู้อื่นเบาผู้อื่นเบาพ่อเขานั่งได้เบาเออแต่เงินแต่คนเบาเท่าเราเท่าเราเบากับผู้ใดว่ามีไผเบาน้ำพอแต่คนคือรู้น้ำตรงบักขามมูน่ะเรื่องรู้น้ำตรงบักม่วงมูน่ะ เออพ่อไปกับชื่อผู้เรื่องอื้อนั่งมือมีพระพ่อ เอาน้ำไปจักแก้วแล้วเฮ้ยเคยบ่ได้เงิน
ลูกก็ได้ยินปู
ดิ้นให้พ่อจักแก้วแล้วก็ห้องใช้หัวกูขั้นนี้ว่าค่ะเอาหัวเฉยแหม
แม่น
เออให้หูทวนร่มไปได้เนาะ ไปก็คือเรื่อง
ครับปู่
เออวันนี้ผู้แหกปากก็แหกปากคือหันอ้าวเออปิดกันนะเรากูเบากูใช้ฟังกู ชวนกับเป็นเด้อชวนกับเป็นกูให้มันใหม่มันคำว่าเครื่อง นางจะกินแก้วนึงเอิญว่าปากวันหนึ่ง
ลูกบ่ได้ยินพ่อ
เออมันเป็นจังขัน คือหยังบักเสียตัวบักชักงักงักนั่นน่ะห้องอยู่หันหัวหูเด้อ หาปูตาห้องเขาก็ไม่ใส่อย่างนี้เนาะว่าก็คือแล้ว ปึ๊กให้มันใช้แล้วเด้อใช้แล้วให้มันแล้วมันทั่วเธอ แม่งว่าบ่เชื่อเออ
ครับปู่
จักกูว่าหูจักช้าหือ แล้วก็เปิดนะเครื่องก็เลยกระดับ แล้วก็บาดเปิดกากกากมาคู่ดอกกูเปิดมันดับ อามานี่หัวตะแกมาดับแล้วก็มาเป็นย้อนหยังว่า ให้รู้จักได้ว่าเป็นย้อนหยังนะ
ย้อนเลขรถยิ้ม
แม่ว่าเรื่อง เออ
แม่นบ่ล่ะปู่
มันน่าสงสัยเนาะ
น่าสนใจนะ
ทำทุกอย่างมีแผนนะรู้ไหม
ครับปู่
คนเฮาที่ดีได้ดังได้มันต้องมีแผนลืม คนเฮาต้องวางแผนไว้ล่วงหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปิดเผยหมดไม่ได้นะลืมนะ
ครับปู่
เออ เหมือนกับโจรผู้ร้ายจะไปปล้นบ้านคนที่ไปประกาศกูคือไปปล้นบ้านอีนั่งหนักหน่อยก็นะมึงเตรียมตัวแล้วอีนั่งหนักเราไม่ได้กูปล้นมึงแน่ว่าค่ะ บ้านก็คือนั่งหนักก็ไว้ตัวท่านตัว แม่ว่าลืม
ครับปู่
เพื่องั้นก็ถือเปิดเผยปานนั่นจื้อเฮ้ยพ่อจังคือพ่อถือว่าให้ฟังเรื่อง
ครับปู่
ให้เขาค่อยเขอเข้าใจว่าคำว่าค่อยเขอคืออะไรอืมเบ้า เบ้าก็คือลักษณะลืมพ่อถือเปรียบจะเข้าใจว่าอ่อนเนาะเมื่อพ่อปึ๊กนี่เข้าใจง่าย
ครับ
เออคำเปรียบเปรยเข้าใจว่าอืม คือแค่ก็คือไปปล้นบ้านผู้ใดหูจักว่า ตัวคนน่ะหมายเรื่อง
ครับปู่
คือไปปล้นบ้านอื้อนั่งหนักหน่อยอื้อนั่งขาเหี่ยงก็น่ามือแรงพ่อกับทำพาเบาเนาะ
ครับ
พ่อบ่ไปก็ท้องหลังคือพ่อเบานะ
ครับ
พ่อถือไปร้อยมองคนบ่หูจักกูนี่ มันจะปลอดภัยไหมเรื่อง
ร้อยหม้องคนบ่รู้จัก
อ้าวพ่อกับหัวดื้อเนาะ
ครับ
ผมว่าพ่อเป็นโจรนะลืมมั้งโอ้เบาให้คนปึกฟังจักหน่อยก็เนาะ
ครับปู่
สมมติว่าพ่อเป็นโจร บักเทก็เป็นโจร เสียเยี่ยมก็เป็นโจรเนาะ
ครับ
เรามาสวมหัวกัน <laughs> เอามารวมมือกันเข้าใจว่าเรื่อง
ครับ
ไปเขาไปวางแผนกูนี่ว่าก็คือ ไปตัวคนไปตัวคนดึงๆไปบอกว่าถือไปปล้นบ้านอึ้งนั่งหนักหน่อยเด้อ เออเขาปล้นบ้านอึ้งนั่งกองกอยเด้อตัวเขาหนาเรื่อง
ครับ
หูจักบ่เหมือนปล้นแท้ๆบ้านไผ่
บ้านไผครับปู่
บ้านไม่คู่
บ้านแม่ครู
คือไปบอกคนได้จังไร ไม่คู่ไว้ตัวท่านคือจังไรหรอบ่ ปล้นได้บ่เรื่อง
ปล้นบ่ได้
เขาตำรวจมาจับก่อนน่ะ
ปล้นบ่ได้แล้วครับปู่
จ้างสั่งเพราะฉะนั้นทำอะไรต้องวางแผน ลูกหลานทุกคนเหมือนกัน จงระมัดระวังคำพูดคำจาขององค์ปู่ตา ให้พินิจพิจารณาจะเป็นเครื่องเรื่องมันคงไม่ได้นะลูกเนาะเครื่องเรื่องน่ะได้ง่ายง่าย เออ เขามีคนขายไม่ใช่เหรออืมคนขายเขาเป็นคนไหมล่ะลูก ถ้าเขาเป็นคนเขาก็ฉลาดเนาะ
ครับปู่
แต่ลูกหลานซื้อก็คงจะฉลาดเหมือนกันเนาะก็ต้องกัดเข้าใจคำพูดคำจาของปู่ตาเนาะอืม ไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วพ่อเอาไปแล้ว คือได้ขนมพ่อตัวไหนพ่อพูดตรงๆเลย มีเท่าไหร่ผมทำได้ขอให้พ่อบอกตรงๆคุณดื้อว่านะ พ่อบอกได้ตรงแต่เขาไม่ให้ออก เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วปู่
เออให้สอนอยู่เรื่อยนักเรียน พูดอะไรก็ไม่ค่อยเข้าใจ
เอฟซียิ้มครับ
เอฟทีผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วรวยถวายองค์ปู่ตาปู่ชีพระขาวทุกพระองค์อ่าขอให้ลูกรักมือฉกมือหลับมือฉกมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยทุกคนนะลูกนะ
ครับ
มีของยายบ้านเพชร
อันนี้อีนางก้านเพชรอีนางก้านตองขอถวายสะสมบุญวันละสามร้อยสามร้อยเดือนละเก้าพัน
ของแม่ปัดจ้ะอันนี้ของหนู
เออสะสมทางบุญไปเรื่อยๆขอให้อีนางก้านเพชรมือฉกมือหลับมือฉกมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญ
แม่ปัด
อันนี้นางปัทมาวาไรตี้ฟ้าไหลอีพ่อไปก่อนนะจะไปขายปลาทูกลัวปลาทูเน่ากลัวปลาทูแห้งกลัวปลาทูไม่ขายออกกลัวปลาทูมันเหม็นมันบูดประชันว่าโอ้จะมันหลายอย่างเนาะ
แม่ปัด
แม่ปัดเนี่ย
อีพ่อจะมันเบารู้เบาเท่าเนาะ
อันนี้แม่ปัด
อันนี้ของพ่อ
มันอยากก็บอกแค่อื่น
ของพ่อ
อีนางปัทมาขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันสุขภาพแข็งแรงนะจะได้มาเต้นให้พ่อดูอยู่อีนางปัทมาถามว่าจะมือโชคมือราบมือโชคมือหมายมือพ่อให้เหมือนเดิมนะลูกนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่โอเคเป๊ะเป๊ะอืม อ่ะ
อันนี้ของพ่อเราสิเบิร์
จ้ะของพ่อจ้ะ
ประกบ
เอออันนี้
ประกบเออประกบ
คือบักไข่ราเออบักไข่รากบอืมบ่มันบักไข่ราเขียดเด้ออืม
ฮะ
อีจัน
ใช่ไหมเออ
ใส่จานนี่บ่จ้ะ
อ่าขอให้บักไข่ราพอมือโขกมือรามือโขกมือหมายนะลูกนะขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรงตั้งใจทำมาหากินเดี๋ยวพ่อจับมือซื้อผ้านะลูกชายร่าเด้อหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะอดทนไปอดทนไปก่อนอืมเดี๋ยวก็ได้อืม
ซื้อเปิ้ล เปิ้ล
แอปเปิลครับ
อันนี้ของอีนางแอปเปิลขอฝากขอคารวะองค์ปู่ตาปู่คือปะขาวปู่ภูมิปู่บุคุ้มปู่ทุกพระองค์ขอให้ได้ร่วมพึ่งร่วมถางกับไม้คู่ผ้าคืองั้นก็คือคือเก่าได้หน่อยฮอตามขาดกระตามมันคอคือคือเก่าโขกว่าโขกก็คือคือเก่าขอให้มือเงินในมือผู้ขาคือคือเก่าอ่ะ ขอให้อีนางแอปเปิลมือโชคมือรับมือโชคมือมันตัวที่ลูกถือได้ไหมพ่อ ที่ลูกถือไว้น่ะมันได้ยังพ่อยังไม่ได้อีนางแอปเปิลไปเอาใหม่ไปจัดการไปจัดการได้เป้าเข้าใจโอเค
กระต่าย
ของหนูจ้ะปู่
อีนางกระต่ายตื่นตุ้ม มาแล้วอีนางกระต่ายตื่นตุ้มขาเงาเงามาวัน